โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
จำไม่ได้ไง ฉันจำไม่ได้อะ
ทำไมไหม
เปิดคา TikTok มาเบบี้
โนนโนนโนน
ปากปากแล้วก็ยังไงอย่างงี้
ชี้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 ข้างล่างก่อนปากปากชี้ชี้แล้วก็ขวาซ้ายขวาซ้าย แล้วก็เป็นปากปากแล้วก็บนบน อ่ะ แค่นี้
โอเคขออีกที่นึงขออีกที่นึง
เกียวไม่อยู่รอเกียวก่อนปะ
ไอ้พุลิงดุงในรังฟุงเขาประลุมชิมอยู่บ้านในล็อกฮุกโลอ่ะ
โอเค
ไม่ฟังเราเรากิจกรรมนี้ก่อนเลย
เราหล่อโอเค
มีใครเต้นเพลงนี้เป็นไหมคะรบกวนเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เอ้ยทำยังไง
Emergency เหรอ
เพลงอะไรอ่ะ
จีนโชว์จีนจีน
Emergency
นี่มาแล้ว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 
ใครอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเมื่อกี้พี่นุ่นไม่ไม่มีอะไรนะคะเมื่อกี้
เต้นอ่ะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวเราจะเราเราจะจี้จี้ให้พี่เฟย์อีกรอบหนึ่งนะคะ
มาขออีกรอบนึงคนดูบอก
ไม่มีใครสวยสุดสวยเหมือนกันทุกคนค่ะ ปากก่อนนะปากปากชี้ชี้
พี่โบชวนหน่อย
ปากปากบนบน
เข้ายังอ่ะเข้ายังพี่หนีเข้ายัง
โอเค พร้อมแล้วมา
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
พร้อมแล้วเลน โอเคทำได้ดีละทุกคน
คิด
ได้ครับ
คิด
คิสคิสคิส
ครับผม
วันนี้มันจะมีอุ้ยมาแล้วคนสวยมาแล้วคนดีพันมาแล้วพันเปิดกล้องเลยฮะทำอะไรอ่ะ
เอาเหรอคิดที่แล้วเหรอ
อืมให้พี่เฟย์หน่อย
ทำไม
เลยค่ะ
ทำไมเสียงมันขาดขาดอ่ะ
เสียงขาดเหรอ
ใช่ใช่
ขาดไหม
เออมันขาดอ่ะ
ค่ะเหรอครับ
อันนี้ฟรีตายเลยค่ะเต็มที่เลย
คนที่บอกจะมาถมคิวนี่ไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ไอ้กีตันคือไอ้กีตันน่ะไม่เต้นเลย
แล้วนะจะมาแล้วนะ สามสองหนึ่งไป
เอาไม่ดิ
<laughs>
พี่ตาโดนบังคับอะตอนเนี้ย อีกอีต้าเหมือนโดนมีดจี้คออยู่อ่ะ
คิดว่าเหมือนโดนมีดจี้คอ เอาใหม่เหรอแก
เอาใหม่
โอเค อุ้ย
มันได้
โดนกิน
คือมันได้แล้วมันได้แล้วเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้หนูยังไม่เต้น
อุ้ยดูฮันนี่ดิ
ฮันนี่มาทำไมอ่ะ
เย้
ฮันนี่มาทำไมอ่ะ
มาทำไมอ่ะ
เหมือนโยชิเหมือนโยชิมาทำไมปะ
มาทำไม
เหมือนโยชิ
มาทำไมอ่ะ
เพื่อนมาทำไมคะ
ไปละขออนุญาตลงหนีเลยค่ะ
ฮันนี่มาทำไม นี่คือคำถาม
แท็กอีคือแท็กให้หน่อยฮันนี่มาทำไมไม่โอเค
แท็กฮันนี่มาทำไม
มาพร้อม
เหมือนโยชิ
ไม่ต้องเกาเหลาฮันนี่จบ
เดี๋ยวเจ๊พวกเราเหนื่อยละ
พี่ฮันมา
แรงเกินเจ๊
ไหนใครถมคิ้วเสร็จหรือยังดูถาม
หนูยังไม่เขียนคิ้วเลย
อีมีอา
มาพร้อม
มีอาอยู่ปะเนี้ย
ขออีกแค่ครั้งเดียว ไอ้มิเกล มา มามามา
เมื่อกี้ลืมเปิดกล่องเอ้ยลืมเปิดไหมค์
แล้วเราเพลงได้มาล้านรอบ
มันยังไม่เลิกคิดอีกหรอคะ พี่ตายเลยค่ะตอนนี้ กันละกันละ สามสองหนึ่ง
เจ๊ เจ๊ ดี
ได้ยัง
ได้แล้ว
ยังอ่ะยัง
โอเค
ได้แล้วแหละ
ได้แล้ว
ต่อไป
ต่อไป
ได้แล้วแหละ
Gen Y
แล้ว Gen Z คือรอดแล้วใช่ไหม Gen Z คือรอดแล้วโอเค
เอ้ย Gen Z เอ้ย Gen อะไรวะ
Gen Z Gen Z
มันคือ Gen Z ใช่ไหมเอา Gen Z ก่อน
เอาด้วยเหรอ
ยังจะแบไม่รอดอีกเหรอ
อันเนี้ยขอเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะเต้นน่ะขอแอมเมานิดนึงไอเกลเป็นคนที่เวลาเจอกันข้างนอกใช่ไหมแล้วนางจะเป็นคนที่ชอบถ่าย TikTok มาก แล้วหนึ่งเพลงแม่งเต้นไปประมาณเกือบร้อยรอบถามเพื่อนทุกคนดูได้เลยแม่งเต้นร้อยรอบจริงพอแบบสวยแล้วเกลสวยแล้วไม่เอาไม่สวยเอาใหม่
สวยสวย
แต่พักนึงเอาอีก ไม่มีหยุดครับโนเขาจะสวยจริงๆเออคือตอนนั้นน่ะเพื่อนอะตอนแรกอะสวย เต้นจนเพื่อนหน้ายมหมดแล้วมีสวยคนเดียว
เพื่อนมีอะไรจะถามเอาพื้นหลังออกไงอ่ะ
เพื่อนหลังเหรอ
เออมันเอาออกยังไงอ่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบสี่
ไม่จริงค่ะไม่จริง
ขอหน่อย
เดียว
เปิดกล้องปิดมาสามร้อยตัวแล้ว
ไม่แน่ใจ
กินได้ไหมเอาเอากินออกได้ไหม
อ๋อพี่พี่อันพี่อันเอ่อชันวิเอ้ยกดตรงกล้องแล้วก็ชันวิดีโอ background เอาปรับเป็น none เออ
ได้ยังได้ยังได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค เมื่อกี้พูดคนเดียวตั้งนานแบบปิดกล้องอยู่ เอ้ยปิดปิดไมค์อยู่
ชีวิต
เหนื่อยมากตอนเนี้ยพี่เอาไปข้างนอกไหมไหนๆก็ไหนๆละ
อืมคะ
ไหนเอ่ย
เลย
ได้หมด
เลยเหรอ
ว่าอะไรวะอาทิตย์ชุดออแด
หนิงหนิงมาป้าหนิงหนิง
มีใครไปชุดป่ะจ๊ะไหนๆก็ไหนๆชุดออแดไปเลย
คืนนี้เหรอ
เหมือนคิตตันบอกคิตตันจะมาปะ
จะไปเหรอนุ่น
ไปปะล่ะ
เอาไปก็ไปได้ไปก็ขอไปออกไปทำผมก่อนให้อย่างนั้น
เพื่อน Gen Z ก่อนไอ้ Gen Y
Gen Gen Z Gen Z
Gen Z
อ่ะคือเรายังไม่จบเลยเต้นกันอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
อีกรอบนึง
ก็นี่ไงรู้จักปะ
บอกว่าตุ๊กตาพี่ฮันเยอะมาก
ไม่แล้วเคยรู้จักเปล่ายายหนิง
พี่ชอบเหมือนกันเลยลอโซ่
เหมือน feel ไอเนี้ย feel เต้นแอโรบิกหลังโลตัสอะงั้นเลยเต้นมาก่อนเหนื่อย
อยากได้ลอโซ่ตัวนี้
ไหน
ตัวข้างหลังอ้วนๆชอบลอโซ่เหมือนกันเลยเวลาไปญี่ปุ่นคือต้องซื้อกลับมาทุกทีน่ารักมากเอาอ้วนเอาอ้วนเอาอีกตัวหนึ่ง
ตอนแรกอันไหน
อีกตัวหนึ่งอีกฝั่งใช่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 นั่นแหละ
มันเป็นหมอนนะ
น่ารัก
มามามา
อีกแล้วเหรอ อีกแล้ว
แล้วใครคนที่บอกว่าถมคิ้วไปไหนแล้ว
อันนี้ Gen Z
อยากให้จัดงานกีฬาสี
อะไรนี่ล่ะไม่กดกูจะบ้า
มันคือ Gen Gen Z Gen Y Gen อะไรวะ
แต่เดี๋ยวเราก็มีงานกีฬาสีปะ
หยุดเนี่ยพรุ่งนี้
มีเจ๊จะไปกันไหมคะขออนุญาตถามแจงไปทุกวันค่ะสามวันเลยส่วนพี่พี่จ้าจ๋านะคะ พี่ปอย
หนูน่าไปสิบเก้าอย่างเดียว
แล้วก็ พี่นาวด้วยปะน่าจะไปสิบเก้าอย่างเดียวค่ะ ถ้าเราจะไปเจอกันให้ครบก็สิบเก้าแต่ของแดงอะไปทุกวัน
เดี๋ยวมีกี่แว่นอะ
ได้ค่ะพี่คอส อยู่
นี่เราเต้นเป็นดูก่อนนะ
เต้นไม่เป็นอ่ะ
นั่นนะงงอ่ะงงงง
เต้นเป็นหมดเลยรอบนี้
ขออีกทีได้ปะ
อยู่คนหนึ่งลำวงละ
ขออีกทีนึง
พี่นาพี่นาดมยาแล้วอะ
น้องได้สิบเก้ากันว่าสิบเก้าหนูไป
หัวฟูหมดแล้ว
หนู
ไอเกลผิดเพลงค่ะไอเกลผิดเพลง
เจเจพีพีปอยสาแจง ปางนาไปหมดเลยค่ะ
อ่ะไปหมดเลยค่ะสิบเก้า
ไปหมดเลย
เฮ้ยเริ่มแล้วเหรอ
เอาใหม่ได้ไหม
กูยังไม่รู้เลย
เลย
ไปก่อน
ตอนไหน
อย่างปึ๊บอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นจะบอกตอนที่มันจะเริ่ม
นี่เหรอปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ
แล้วไงต่อหลังจากนั้น
แล้วก็
ดึง
ปึ๊บดึงแล้วก็ตบแล้วก็หมุนหมุนหมุนใช่แล้วก็อีกข้างตบแล้วก็ดึงเหมือนกัน
เอาเหี้ยกูทำผิด
เสร็จแล้ว
ทีนี้คือเราเอาแล้วใช่ไหม
อ้าว
หรือเรายังไม่เอา อันนี้เข้าใจว่าซ้อม
อันนี้เริ่มหรือยัง
อันนี้เราเริ่มหรือยัง
โอเคเอาใหม่เอาแบบดีๆเอาใหม่แบบดีๆนะรอบสุดท้ายละ
ไม่เริ่มหรอ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ่ะปิ้งเปิด
ปิ้งออกแอปปิ้งมา
ปิ้งเปิดปิ้ง
เย้ใครมา
ปิ้งมาแล้ว
ปิ้งมาว่ะปิ้ง
ไหน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไม่ได้ละ
ถูกแล้วยูถูกแล้ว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 
กูเหนื่อยนะ กูทำถูกไปตั้งกี่รอบแล้วไม่เล่น
ขวาหมุนขวาก่อน
เราได้แล้วแหละ
ไม่
กูจะบ้า
พี่เจเจพี่แจงพี่เจ
ขอ ขอเพลงหมอล
มันสุดเลย ปิ้งไปไหนแล้วเมื่อกี้
ำพี่ปิ้งแนะนำตัวหน่อยค่ะ
หนูเขินพี่
เปิดเลยปิ้งเปิดเลยเป็นเพื่อนกัน
แล้ว
เดียวกัน
ไหนอ่ะ
ปิ้งไปไหนแล้ววะปิ้ง
กูจะเอานี่หนีบผมไปหนีบอีกรอบ
ก่อนเลยค่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ เต้นจนหัวฟูแล้วเนี่ย
เต้นเอาแล้วเต้นนะไหวล่ะ
มันจะเสร็จแล้วไม่เหลือเพลงอะไรแล้วปะไม่ไม่เหลือ ไม่แล้วคนคนใครเป็นคนบอกว่าเป็นถมคิว
เห็นไหมพี่
พี่ปิ้งแนะนำตัวหน่อยค่ะอ๋อไม่ขึ้น
ไหนอ่ะ
ขึ้นแล้ว แนะนำตัวหน่อยเลย
สวัสดีครับไอจีชื่อปิ้งครับ โอซีชื่อหมิวครับ
เย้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 
Finally ว่ะ
ยิ้มหวาน
ที่สุด แต่น้องอะเหมือนจะเก่งป่ะเวลาอยู่กับเราอะ
น้องเก่ง
เก่งบ้างไหม
เราเอง
เก่งครับ
จริงๆเราว่าเวลาอยู่ด้วยกันนะมันจะมีอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการละลายพฤติกรรม ก็วันนั้นปิ้งไปปะ
ไม่เขิน
ไปสิไปด้วยกันได้
เดี๋ยวเราเจอกัน
ปิ้งไม่ไปหรอ
ปิ้งไม่ไป ปิ้งไม่ยอมไป
เห็นต้องเขินเลยเลย
อืม
ใครไปไหนคะ
ไป meeting
เหมือนน่าจะไปงานแต่งของมึงกับพี่นาป่ะพี่ตั้นใช่
น้อยอ่ะ
เพราะว่าพี่นาหลงรักเกย์อย่างมึงอะพี่ตั้นเนี่ยมึงเอาเชื้อหลงรักเกย์ไปให้เขาอะแล้วเขาหลงรักจากหัวปักหัวปั๊มแล้วอะ
ประเด็นอะ กูก็ยังดีค่ะที่พี่เขารักกู
นะเออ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 
เออทำไมเป็นอะไรตีกันอีกแล้ว
กูเหนื่อยว่ะ เธอจะพูดอะไรปะ
มี
อืม ก็พูดมา
ใครไม่จ่ายค่า meeting จ่ายด้วย
มันจะดีต่อตัวหนูเหรอพี่
นะคะ
มันอันตรายต่อตัวหนูนะถ้าหนูพูดไปอะ
พี่เก็บค่า meeting หมดยัง
เลยก็พูดเลยไปเลยพูดเลย
ไม่ยังเออไม่รู้ว่ะจ่าย
วัน
ยังยังไม่หมดยังไม่ได้จ่ายเลยค่ะแต่โอนให้
วันนี้เขา stream วันแรกแล้วนะคะทุกคน
ส่งส่งเลขบัญชีให้หน่อยนะคะ
ส่ง
ไปดูย้อนหลังได้นะคะ
สลิปเลยนะจ๊ะอยู่ด้านล่าง
เข้า stream แล้วหรอ
แล้วก็
ถูกต้อง
ฝากทุกคนนะคะ
ขึ้นยัง
ไปติดตามทุกคนใน Baby B เลยเพราะว่า
stream ไปแล้วสิบนาที
ใช่
เดี๋ยวพอตอนที่เราไป meeting กันบางทีเดี๋ยวเราจะผัดคนนู้นคนนี้คนนั้นไลฟ์นะคะ ทุกคนจะได้แบบว่า
ถูกค่ะ
ไม่พลาดกันทุกคน
ถูกค่ะ
นะ
ถูกนะคะ
ค่ายม่วงนะคะ แดงไม่ได้ค่ะ น่าจะบินอยู่กับพวกนี้น่าจะบินแดง น่าจะได้แค่ม่วงอย่างเดียวค่ะ
อุ้ยหมายความว่ายังไงอยู่กับพวกนี้ แสดงว่า
แสดงว่าอาจจะเป็น
ไม่เราแซบไงแม่ เราแซบไง
อาจจะส่วนของคิตตันหรือเปล่า
จินที่พูดมามึงแรงสุดเลย คือมึงมึงแรงสุดเลย
ไม่เคย
อืมหนูไม่เคยด่าใครนะคะ พี่วาเลนไทน์ค่ะ ไม่ด่าคนไม่เป็นนะคะ
ที่นาด่ามาสักแมตช์หนึ่งดิ
ฮะไม่เอา
ไม่เคยด่าใครเลยอะ เราเสียใจอะไม่เขาว่าหนูยัง
เออพี่ฮันยังไม่แนะนำตัว
อยากตบอีจินว่ะแม่
เนาะพี่ฮันยังไม่แนะนำตัว
คนน่าจะรู้จักอยู่แล้วไหม
ไม่ก็แนะนำตัวชื่อ ไอ ซี โอ ซี ใช่ไหม
ค่ะพี่ฮันว่าเขาแนะนำตัวกันหมดทุกคนเลยนะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะฮันนี่ BBB ครับ เออชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์นครับผม
เย้
ฮันนี่มาทำไม
ฮันนี่มาทำไม
แต่คันนี้มาทำไม
จินโซช่องอะไรคะ คนดูถามค่ะจินโซ
อะไรนะคะ
ช่วยบอกชื่อช่องหน่อยค่ะ คนดูถามนะคะ
ค่ายม่วงค่ะ จินโซ underscore W ค่ะ
ถูกค่ะ
คิดคิดตั้น stream หรือเปล่าครับ น่ารักมากเลย
ว้ายตาย
ไม่จริงอันนี้อ่านเอง
ไม่หนูแน่หนูอ่านเนี่ย ใครพิมพ์เนี่ยคุณกันเนาะ
คือวันนี้
เขินนะมีคนเขินด้วย
วันนี้ฉัน stream ไปแล้วสิบนาทีค่ะ ไปดูได้ที่ช่อง Princess Factory เอง
โห stream เทเลเซียใครเขาจะไปดูหมด
Factory ยังไงนะขอสำเนียง
ค่ะ
stream สนาเลยเนาะ
เอา
ขอสำเนียง British หน่อยค่ะพี่คริสตัล
ขอสำเนียงนิดนึงนะคะเมื่อกี้
Princess Factory X
โอ้โห
เป็นเวอร์ชันไหนแบบนี้เหรอ แขกขาวปะ
เป็นตากาล็อก
รัสเซียรัสเซีย
ค่ายม่วงเนาะ
ค่ายม่วงค่ะทุกคนไปไปดูได้ก็ม่วนๆจอยๆด่าได้แต่อย่าแรงมากเพราะว่ามันอันตรายต่อตัวหนูเจ๊
ไข่ม่วงไม่พอฉี่ม่วงด้วยนะคะคิดตัน
โอ้โหโอ้โหดูแต่ละคนพวกกูแหมแล้วตัวเองอะแอปกันหมดนะตรงเนี้ย
ไม่คิตตันมันฉี่ม่วงไม่พอเลือดมันบวกอีกอะคิดดู
ถ้า ตอนนี้ผู้ติดตามพันสามเลยนะคะ ถ้าครบพันห้าร้อยหนูจะให้ดูคลิปที่พี่นามุดใต้โต๊ะแล้วโผล่ขึ้นมา เอาไง
มีด้วยเหรอ
มี มีคลิปที่พี่ดิ้งเกาหัวแล้วดังแกรกด้วย
เยี่ยม
คืออะไรอ่ะ
แล้วก็มีรูปพี่โอโบ มีรูปพี่โอโบตอนอาบน้
มีคุยกับสภานะ อย่าลืมนะ มีคุยกับสภาคนดูบอก
เออลูก
ห้าทุ่มอีกนาน
เหี้ยเกินยีคิตตันน่ะอีสัตว์
มันแอบถ่าย
ำมีรูปจินตอนตีลังกา
อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ย
แต่ถ้าครบ
อยากได้
ถ้าแต่ถ้าคริสตัลครบสามพันผู้ติดตามปล่อยคลิปโคกระดูกเต้น
ตรงนี้ ฉันมีแค่ตัวนี้
เทเวิร์กจบ
ตัวนั้นก็น่ารัก
ครบห้าพันผู้ติดตามจะปล่อยคลิป
อันนี้
คิดตันเต้น twerk
ปิดกล้องได้ไหมพี่ขอร้องพี่ไม่โอเค
คือสวยไปก็ผิด
น่ารักอืม
โอเค
เออเออ
เออใส่ได้พอไม่ต้องใช้เหรอลูกใส่แค่นี้
อันนี้ใช่ไหมเลยครับ เอามีตรงไหนคะ
อันนี้พี่โอเค
เป็น feel ตลกตลกใช่ไหม
ขอบคุณครับ กินแล้วกินแล้วแต่ยังไม่ได้กินข้าวดึกเลย
ซูมหน้าแต่ละคนให้ดูด้วยค่ะ
อย่ากิน
เด็กบอกว่าเด็กบอกว่าไป meeting ต้องลองตั้งสุด
ก็ฉัน เอลศูนย์จุดห้าฉันก็ต้องกินนิดนึงปะ
เอวเท่าไหร่นะ ขออีกรอบหนึ่งสิ ฟังผิดปะ
เอวทารก
เอลศูนย์จุดห้าบนรองเท้าเบอร์หนึ่ง
คนหรือไส้เดือนคะหรือว่าพยาธิคะ
วันเด็กๆอย่ากลัวพี่จินนะคะเขาเป็นคนปากเนี้ยละค่ะปกติ
ๆเขาเป็นคนปากอะไรคะ
ปากเหี้ย
มึงมึงก็เหี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะน้องๆหนูโตมาก็แค่อย่าเอาแบบนี้เป็นแบบอย่างนะคะ ดูไว้ว่าเป็นในกรณีที่
ฉันเป็นแม่พิมพ์ของชาติมาก่อนฉันเป็นแม่พิมพ์ของชาติมาก่อน
เอาพี่เป็นตัวอย่างนะนะคะ เพราะว่าพี่มีลูก
เลย
มึงเอาจริงๆนะ เด็กอ่ะดูเราดูเราเยอะใช่ไหมแต่เด็กสามารถเลือกที่จะปฏิบัติตามได้นะคะนี่คือเรื่องจริง โดยเฉพาะ
ดีก็มี
ตัวนั้นมันได้มาจากไหนอ่ะ ตัวที่จุ๊บแจงถืออะ
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันได้มาจากนักสัตว์
อุ้ยน่ารัก
ไม่ใช่อ๋อเป็นสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หว่า
เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์แต่ตัวนี้เป็น secret
มี
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก
ตัวนี้ก็น่ารักนี่ตัวตัวนี้ตัวนี้ก็น่ารัก
ตัวนี้ก็น่ารัก
เราก็อยากได้อ่ะ
จริง
อันนี้เป็น secret
มึงหล่อ
อะไรนะกิตัน
มึง
ตัวนี้ก็น่ารัก
ใช้คำว่าน่ารัก
ใช่เบบี้ที
อุ้ยสุ่มกล่องใหม่กันยังที่มันเป็นคอลเลกชันอ่ออควาเรียมอะน่ารักมาก
สัตว์ทะเลเหรอ
ไม่นะ
ไม่แต่เหมือนของพี่นานะจะไม่ต้องสุ่มปะเพราะเขาเหมือนเป็นเจ้าของโรงงานเห็นสุ่มทุกวันเลย
ปังปัง
ได้ปะ
ใครใครเขาก็สุ่มกันจ้ะ
แบบว่า
ใครเขาก็สุ่ม
ว้าวทุกคน วันนี้เรามาสุ่มกล่องสุ่มกันกริ๊งแล้วก็อู้จะได้ตัว secret ไหมนะกริ๊ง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 อย่างเงี้ย
จีน
เผื่อเผื่อ
ดูจนจบอ่ะฉันบอกไว้ก่อนสิบเอ็ดนาทีอ่ะ
รีวิว
บ้าคิดฉันแค่สามนาทีจ้ะ
จีเกต
เธอสิบเอ็ดนาทีค่ะ ใน TikTok
สามนาทีจ้ะ
ไม่เกินค่ะฉันดูจนจบอ่ะ หลายคลิปเลยอ่ะของเธออ่ะ
ดีแล้วล่ะเธอ
รอบแล้วจริงปะ
เรา stream กินข้าวได้ปะ
เออเอาไหมกิน
อาจจะเป็นในส่วนนี้
ได้ค่ะ หนูเตรียมข้าวไว้แล้ว
อันนี้คือ
น้องตุ้ง
ไอเกลเอาปะ
มาก
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีสามตัว
ไทเลนอนนะคะ
ไม่เอาแล้วเต็มห้องแล้ว
อันนี้เป็นไทเลนอนค่ะ
ของบีบีหน่อย
กินไท
ฟิโลเน่
ป๊อกกินแล้วป๊อกอะ
ที่มาของเบบี้บีเหรอ
เพราะว่าไม่กินขึ้น
ครับผม
เขาบอกว่าอยากรู้ที่มาของเบบี้บีค่ะ
ที่มาของเบบี้
จัดกันจัดกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่สไปขอหน้าหน่อย ขยับมาหน่อย
ก็เหมือนพี่เฟย์บอกอ่ะก็ตาม
พี่โทเมโต้
ตามอะไร เอ็ม
โทเมโต้เอาหน้ามาหน่อย
วีเลย
โทเมโต้คนดูขอแคป โอเค โอเค สวย
โทเมโต้ค่ะอายุสามห้าแล้วนะคะ
สวย
หน้าเขาได้ขนาดนี้เขาก็โอเคแล้ว
สามสามมั้งเนาะ
หนูกล่องนี้ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย
แล้วฉันที่อายุสิบสองอ่ะ
เออแกเลยอันนี้มันตัวใหญ่
แกะไปเลย
นี่รู้จักพี่โทเมโทมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีอ่ะจนตอนนี้สิบแปดแล้วอ่ะ
อืมตอบว่ากูไมค์คิตตันหรือยังไง
โอ้ยนั่นมัน
แล้วเนี้ยเพิ่งอายุสิบสิบขวบอ่ะเราต้องมานั่งฟังคิตตันพูดจาอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยกล่องนี้ยังไม่ได้แกะเลย
เลยอ่ะ
เธอทำไมเธอ
เปิดโชว์เลยเกล
เออเปิดโชว์เลย
เปิดเปิด
จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มเลย
จะได้ซีเคก็ได้นะ
นี่น่ารักมากคอลเลคชันใหม่คุณแม่
อันนั้นตัวอะไรอ่ะสีแดง
ไอเกลต้องเปิดอันนี้อันนี้คอแม่คอใหม่
อันนี้ปลาบ๊อบอันนี้ปลาบ๊อบ
เขาไป
อันนี้มันมีกระต่ายตัวนี้ปะ
อันนี้อันนี้อันนี้ปลาการ์ตูน
ต้องลองเปิดต้องลองเปิด
แล้วฉันได้ตาสามร้อยหกสิบองศากันดูดิ
อันนี้อันนี้ก็เบนตาน้ำค่ะตาน้ำสีม่วง
นี่เขาอวด
สวยนี่อยู่เลยค่ะ
กัน
อุ้ย
เบนตาน้ำตาน้ำสีม่วง
เราก็อวดดอเลียไปสิเรามีดอเลีย
เขาเริ่มขิงตุ๊กตากันแล้วนะคะ ตอนนี้นะ
ขิงอะไรกัน
เริ่มขิงตุ๊กตากันแล้ว
แต่ว่าตอนนี้นะคะมันมีใหม่กว่าสัตว์ทะเลนะคะ จะเป็นคอลเลคชันนี้ค่ะ
เดี๋ยวมึงเจอดอเรียบายคิตตัน
เดี๋ยวเจอดอเลีย
คอลเลคชันอะไรอะแม่
ทำไมเสียงหายวะ
เออคอลเลคชันอะไรแล้วไม่พูดอะเจ๊
อันนี้อันนี้เป็นไอ้นี่อนุบาลอนุบาลเบบี้ทีอนุบาล
อนุบาล
ไม่ชอบแบบเป็น
เฟย์อันนี้มันมีกระต่ายใช่ไหม
มีมีแต่ว่ามันอาจจะสุ่มไม่ได้นะนั้น
สุ่ม
อ้าว
มันสุ่มเกลอาจจะได้
แล้วถ้าหนูไม่ได้อ่ะ
ดิคิตตันเลยดูดิตาเหมือนดิคิตตันเลยอะ
ไม่ รู้
อีจีนเหมือนดิคิดปะ
อันไหน
เปิดไม้ได้นะ
เหมือน
ตาเหมือนดิคิตตันดูดิ
ในส่วนของพี่สุวิมล
คือแล้วพ่อไทย
จะขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ
ได้เลย
อย่าเจอกัน meeting ค่ะ เจอกันค่ะ
เจอกัน
อุ้ยเขามีเขามีลาบูบูตัว secret นะคะไอ้กาเลน
บูสี่
บูสี่ของกาเลนบูสี่
บูสองยังสุ่มไม่หมดเลยยังไม่ได้สุ่มเลย
ของกาเลนบูสี่
ขออนุญาต
บูสี่ขยับได้นะคะ
อืม
ไม่ขำอะไรวะนะเขาขำอะไรวะ
มึงไป airdrop แล้วเราไป airdrop
ฉันก็ฉันก็มีตานะคะ
มันกี่โมงแล้วอะ
ไป
ไปกันเข้าเมือง
เอาเมืองกันไหม
เออไปเข้าเมืองเหอะปะไปเล่นดีกว่า
อ่ะเล่นเกมอะไรนี่กันปะ
อย่าลืมนะคะทุกคน
คิวที่ไหนไม่รู้
ฝากเสื้อเบบี้บีไว้ด้วยนะคะทุกคน
ฝากด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ใครที่มาดูแล้วไม่สั่งนะเดี๋ยวกูจะด่า
ขอบคุณทุกคนที่สั่งเสื้อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากเอ็นดู น้องๆหนูๆทุกคนใน Baby B ด้วยนะคะ
เสียว เสียว แล้วคิตตันมันเก็บรูปนะวันนี้ไว้เสียวอะคิดดู
ติดตามช่อง Princess Factory X ด้วยนะคะ
เออ
พรุ่งนี้ก็ stream สองนาที
คือเราก็เล่นเทปที่อยู่กำลังตั้งใจอยู่เนี่ยเครียดแล้วเนี่ย
โซนสกอร์ W ด้วยนะคะทุกคนคะ
ค่ะพี่จีน
เสียงหวานเกิน
ค่ะเลยนะคะ
เดี๋ยวถ้าติดตามครบ ห้าพัน จะถีบพี่จินโซที่ meeting ค่ะ ตกสระน้ำแล้ว
อีเหี้ย
แล้วก็จะโชว์ไอ้นี่นะคะ ให้พี่จินโซแบกรถโชว์ด้วยมือข้างเดียวค่ะ
อยากเห็นพี่จินโซเป็นนางเงือกค่ะตอนไป meeting
โอ้ยได้เลย
ดอเลีย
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 หนูปิดมายัง
อีคิดไปอ่ะมันชอบถ่ายรูปหลุดเพื่อนนะเว้ยบอกให้
จริง
ใคร
อีคิดตัน
มึงอะค่ะ
ไม่เคย
มันถือโทรศัพท์ตลอดเวลาบอกให้
ไหนหลักฐาน
เหมือนเป็นนักข่าวอ่ะอีดอก
อืม
ไหนหลักฐาน
เหมือนเป็นไอเนี่ย stalker อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมีคลิปคิตตันรอดูได้เลย
พี่โอโบ
เดี๋ยวกูจะโพสต์ลง
ระหว่างคลิปหนูกับสิ่งที่พี่
มึง
เปิดในห้องน้ำอ่ะคือเอาอะไร
เราเห็นเต็มตาของโยโบ
ของโยโบอ่ะมันหลุดในห้องน้ำแต่กีตาร์อ่ะมึง cap อ่ะคือมึงคือเหี้ยอะไร
ไม่ได้ cap พูดอย่างนั้นแหละใครจะแคป
อีเลว
ใครจะทำได้ลง แต่ว่า
เออถ้าครบห้าพันผู้ติดตามเดี๋ยวพี่จะไปดูเอ่อ hairpiece พี่คิตตันนะคะ ว่าแปะไปตรงไหนของบ้านบ้างพี่จะพาไปดู ทั่วบ้านเลย เป็นในนี้เลย feel สังกะสีเลย แปะแทนสังกะสี
ได้ airdrop กันเถอะปะ
อีเหี้ย
ไปกันเถอะอีกห้าที airdrop คนดูเลขแล้วนะตอนนี้
เอาทันไหมอ่ะ
เออปะเข้าปะ
มันต้องต่อคิวอีกนะไปเถอะปะ
นะครับทุกคน
ไปก่อนนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
พี่แววโทรมาแล้วว่าเจ๊